แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 150 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 1 เรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย ข้อ 1 เศษ4ส่วน6 เศษ4ส่วน9 เศษ4ส่วน11 ตัวเศษเป็น 4 4 4 เท่ากันหมดเลยนะคะ ตัวเศษเท่ากัน ตัวส่วนเป็น 6 9 11 นะคะ ตัวส่วนไม่เท่ากัน คราวนี้เขาให้เรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย วิธีการนะคะ ให้เขียนตัวเศษทุกตัวก่อนเลยค่ะ เขียนตัวเศษรอไว้ก่อนเลยนะคะ 4 4 4 คราวนี้เรียงจากมากไปน้อย ตัวส่วนมี 6 9 11 ตัวส่วนน้อยจะทำให้มีค่ามาก ตัวส่วนที่น้อยจะทำให้มีค่ามาก เพราะฉะนั้น 6 น้อยที่สุด 6 ก็จะทำให้เศษส่วนมีค่ามาก เพราะฉะนั้น เรียงเศษส่วนจากมากไปน้อยก็จะได้ว่า เศษ4ส่วน6 6 แล้วต่อไป 9 ก็จะได้ เศษ4ส่วน9 9 แล้วต่อไป 11 ก็จะได้ เศษ4ส่วน11 ข้อ 1 เรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย เศษ4ส่วน6 เศษ4ส่วน9 เศษ4ส่วน11 ส่วนน้อยทำให้มีค่ามาก ส่วนมาก ตัวส่วนมากทำให้มีค่าน้อย ข้อ 2 นะคะ เศษ6ส่วน12 เศษ6ส่วน8 เศษ6ส่วน9 เศษ6ส่วน13 เราจะเขียนตัวเศษก่อนเลยค่ะ 6 เหมือนกันทั้ง 4 ตัวเลยนะคะ ขีดเส้นเศษส่วนรอไว้เลยค่ะ ต่อไป เรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย เศษส่วนที่มากก็คือตัวส่วนต้องน้อยนะคะ ถ้าตัวเศษเท่ากัน ตัวส่วนที่น้อยที่สุดคืออะไรคะ8 เพราะฉะนั้นมากที่สุดก็คือ เศษ6ส่วน8 8 แล้วต่อไป 9 ก็จะได้เศษ6ส่วน9 9 แล้วต่อไป 12 ก็คือเศษ6ส่วน12 12 แล้วไป 13 ก็คือเศษ6ส่วน13 ข้อ 2 เรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย ก็คือเศษ6ส่วน8 เศษ6ส่วน9 เศษ6ส่วน12 เศษ6ส่วน13 ข้อ 3 เศษ9ส่วน10 เศษ9ส่วน14 เศษ9ส่วน19 เศษ9ส่วน9 เศษ9ส่วน15 ตัวเศษเท่ากันหมดเลยนะคะเป็น 9 ตัวส่วนเป็น 10 14 19 9 15 เวลาให้เรียงลำดับเราจะเขียนถ้าตัวเศษเท่ากัน
อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง
แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 150